ภิกษุในธรรมวินัยนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสศีลไว้สามกลุ่ม กลุ่มแรกเรียกว่าสัมปันนศีลา กลุ่มที่สองเรียกว่าสัมปันนปาติโมกขาปาติโมกขะสังวรสังวุตา กลุ่มที่สามเรียกว่าอาจาระโคจรสัมปนา รวมแล้วมากกว่า สองพันสี่ร้อย ข้อ ถ้าเราบอกสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อศีลจะหายไป สองพัน กว่าข้อ เอาแค่อุโบสถอย่างเดียวเจ็ดร้อยกว่าข้อนี้ก็อยู่นอกเหนือจากสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อแล้วการวางน้ำฉายน้ำฉันน้ำใช้ตามประทีปโคมไฟการที่ต้องปัดกวาดเช็ดถูลงอุโบสถก่อนทำการสวดปาติโมกข์ดังนั้นสิกขาบทของเรามีมากกว่า สองพันสี่ร้อย ข้อได้ทำสรุปไว้ให้แล้ว อีกไม่นานจะทำหนังสือ นะเรื่องวินัยของพระออกมาให้ในศีลที่มากกว่า สองพันสี่ร้อย ข้อนี้นะ ตอนนี้ก็ ทำในส่วนของอริยวินัยออกมาเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วแต่ยังมีส่วนของสาวกภาสิทธิ์อยู่ อริยวินัยจากพระโอษฐ์กำลังจะทำออกมานะพวกเราทั้งหลายจะได้ทราบว่าสิกขาบททั้งหมดที่เราจะต้องรักษามีอะไรบ้าง นั้น ในสัมปันนศีลานี้พระองค์จะตัดเรื่องเดรัจฉานวิชาไว้มาก มีอะไรบ้างเดรัจฉานวิชาพระองค์บอกว่าการดูหมอดูฤกษ์ดูยามการสะเดาะเคราะห์การปลุกเสกนะ การบนขอลาภผลต่อเทวดาการบวงสรวงการแก้บนการสอนมนต์กันผีการทำพิธีในที่ปลูกเรือนการพ่นน้ำมนต์การบูชาเพลิง ดังนั้นสิ่งเหล่านี้พระผู้มีพระภาคเจ้าห้ามภิกษุไว้ บอกภิกษุในธรรมวินัยนี้เธอเว้นขาดจากการเลี้ยงชีวิตผิดเพราะทำเดรัจฉานวิชาเห็นปานนั้นเสียแล้วแม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง เหตุผลที่พระองค์ไม่ได้บัญญัติความผิดเอาไว้ในตรงนี้เพราะว่าในครั้งนั้น ภิกษุที่ภาวนาแย่สุดก็เป็นโสดาบันบุคคล และมีกลุ่มคนมาถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าภิกษุในธรรมวินัยนี้เขาอยู่กันอย่างไรพระองค์ก็ตรัสสัมปันนศีลาไป พูดซ้ำกันอย่างนี้นะมีประมาณแปดพระสูตรตรัสไว้กับต่างบุคคลต่างสถานที่ นะ ดังนั้นถ้าเราต้องการรักษากัลยาณวัตรวัดอันงดงามของพระผู้มีพระภาคเจ้าไว้เราต้องละทิ้ง วัตระของสมณพราหมณ์เหล่าอื่น ไม่ทราบว่า เราไปรักษาวัตระของใคร เราหาตัวไม่ได้ แต่เรารู้ว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่ามันเป็นของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นที่เขาทำกัน พวกพราหมณ์ไตรเพศเชื่อว่าเมื่อร่ายมนต์เข้าไปกับน้ำแล้วเกิดน้ำศักดิ์สิทธิ์ เมื่อร่ายมนต์ไปกับไฟแล้วมีไฟศักดิ์สิทธิ์เมื่อร่ายมนต์เข้าไปกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วมันศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาได้ จึงมีการปลุกเสกเครื่องรางของขลังขึ้นมานะสิ่งเหล่านี้มีมาตั้งแต่ในครั้งพุทธกาลซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิเสธ ว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ได้คุ้มครองเรา นะเพราะว่าถ้าสิ่งเหล่านี้เป็นจริง หลักของกรรมที่พระศาสดาบัญญัติก็ผิด ต้องเปลี่ยนใหม่นะพระผู้มีพระภาคเจ้าบัญญัติเรื่องกรรมผิดทันทีว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม นะ เพราะฉะนั้นให้เราทราบสัจจะความจริงวันนี้ต้องทราบสัจจะความจริงเนื้อแท้คำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า จะให้ทราบนิดนึงว่าหลักฐานที่เอาขึ้นจอโปรเจคเตอร์ให้พวกเราดูนั้นมาจากไหน นะ หลักฐานที่ขึ้นจอโปรเจคเตอร์นี้เป็นหลักฐานที่เก่าที่สุดในโลกเป็นข้อมูลจากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐคือตัวนี้ ซึ่งเล่มนี้เป็นเล่มจริงนะเป็นการพิมพ์ครั้งที่สองเมื่อปีสองสี่หกแปดส่วนการพิมพ์ครั้งที่หนึ่งนั้นพิมพ์เมื่อปีสองสี่สามหก ในสมัยรัชกาลที่ห้า เป็นพระไตรปิฎกที่เป็นรูปแบบหนังสือครั้งแรกในโลก และเป็นพระไตรปิฎกที่เป็นอักษรสยามคือภาษาไทยครั้งแรกนะ รัชกาลที่ห้านิมนต์พระมาสองร้อยกว่ารูปมาหนึ่งร้อยรูปทั่วประเทศมาประชุมกันที่วัดพระแก้ว แล้วให้ช่วยกัน เปลี่ยนจากอักขระขอมมาเป็นอักขระสยามนะ อักขระขอมนี้ใครเป็นคนทำนะ อักขระขอมนั้นถูกจารลงในใบลาน ไม่ใช่ขอมทำแต่รัชกาลที่หนึ่ง นิมนต์พระไทยนี่แหละมาสองร้อยกว่ารูปทั่วประเทศมาประชุมกันที่วัดพระศรีสรรเพชญคือวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ปัจจุบันเมื่อปีสองสามสามหนึ่ง อยุธยาถูกเผาข้อมูลหมดแล้วเราไม่รู้ว่าอะไรคือศาสนาพุทธต้องปฏิบัติอย่างไรรอหนึ่งไปยืมพระไตรปิฎกจากประเทศลาวและประเทศรามันมา แล้วนิมนต์พระมาสองร้อยสิบแปดรูปลอกพระไตรปิฎกนี้ใหม่โดยจารลงในใบลานใช้เวลาทำถึงห้าเดือน รัชกาลที่หนึ่งไปถวายอาหารพระในตอนเช้าถวายน้ำปานะในตอนเย็นตลอดเวลาห้าเดือนงานนี้จึงเสร็จ หลักฐานนี้ถูกเก็บไว้ที่หอมณเฑียรธรรมที่วัดพระแก้วนะเราสามารถไปดูได้ เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ของชาติไทย และตกทอดมาถึงรัชกาลที่ห้ารอห้านำตัวนี้มาเปลี่ยนเป็นอักขระสยาม แล้วเก็บข้อมูลใหม่ไม่เก็บลงในใบลานเก็บโดยเทคโนโลยี การทำหนังสือเข้ามาเป็นครั้งแรกก็เลยเก็บในรูปแบบของหนังสือ และทำแจกจ่ายไปสองร้อยหกสิบกว่าแห่งทั่วโลกแจกไปทุกวัดวาอารามทั่วประเทศ นะ จนกระทั่ง มาถึงพระไตรปิฎกรุ่นที่มีในวัดวาอารามทั่วๆไปวันนี้ก็คือ เก้าสิบเอ็ดเล่มของมหามงกุฎราชวิทยาลัยและสี่สิบห้าเล่มของมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย นะสองสำนักนี้ ก็คือเขาลอกมาจากตัวนี้ฉบับสยามรัฐตัวเดียวนี้เอง ดังนั้นเราใช้ต้นตอตัวนี้เก่าที่สุด พระไตรปิฎกสร้างกันมาใหม่ หลายรูปหลายแบบไม่ต้องไปสนใจกลับไปหาตัวที่เก่าที่สุดในโลกคือตัวนี้ ดังนั้นข้อมูลที่ขึ้นในจอโปรเจคเตอร์เป็นข้อมูลที่เก่าที่สุดในโลกนะ รวมทั้งอยู่ในหนังสือในมือเราทุกคนใช้ข้อมูลจากตัวนี้หมดและใช้ในระดับพุทธวจนะ เพราะพระไตรปิฎกนั้นมีเนื้อหาอยู่สองส่วนคือ พุทธวจนะมีอยู่ในพระไตรปิฎกทั้งหมด แต่ขณะเดียวกันก็มีคำแต่งใหม่อยู่ในพระไตรปิฎกด้วย ที่เขาเรียกว่าอรรถกถาหรือพระองค์เรียกว่าสาวกภาสิตา ซึ่งพระองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า ให้สนใจแต่ตถาคตภาสิตา คำสอนของตถาคตเท่านั้น ที่พระองค์ตรัสอย่างนี้พระองค์ไม่ต้องการให้เราไปศึกษาผิดรู้ผิด นะคำสอนที่แต่งขึ้นใหม่พระองค์บอกว่าอย่าไปฟัง พระองค์ตรัสว่าสุตตันตะเหล่าใด ที่นักกวีแต่งขึ้นใหม่ จะเป็นคำร้อยกลองประเภทกาบกลอน มีอักษรสลัดสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตรเป็นเรื่องนอกแนวเป็นคำกล่าวของสาวก เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอจักไม่ฟังด้วยดีไม่เงี่ยหูฟังไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและจักไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน ส่วนสุตตันตะเหล่าใดที่เป็นคำของตถาคตเป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตระ ว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตา เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอย่อมฟังด้วยดีย่อมเงี่ยหูฟังย่อมตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและย่อมสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนเนี่ยควรศึกษาเล่าเรียน ดังนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าให้ฟังแต่คำตถาคตอย่าไปฟังคำที่แต่งขึ้นใหม่หรือคำของสาวก เพราะพระองค์คือสัพพัญญูผู้เดียว สาวกนั้นต้องใช้ปากพูดคำพระผู้มีพระภาคเจ้า นะ ถ้าใช้ปากพูดคำที่ตนเองภาสิตเองคือภาสิตาขึ้นมาเองหรือปัญญติเองผู้เจ้าบอกอย่าฟัง นะ แต่ถ้าสาวกใช้ปากพูดคำพระผู้มีพระภาคเจ้า อันนั้นฟังได้เพราะนั่นคือเสมือนหนึ่งฟังต่อหน้าพระผู้มีพระภาคเจ้าโดยตรงนั่นเอง พระองค์จึงบอกว่าเธอเป็นโอรสอันเกิดจากปากตถาคต ปากพระเจ้าพูดออกมาเป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์แล้วสาวกนั้นฟังทรงจำใคร่ครวญเนื้อความที่ตนทรงจำไว้ทำทนต่อการเพ่งพิสูจน์ฉันทะเกิดขึ้นมีฉันทะแล้วย่อมมีอุตสาหะนะ พิจารณาหาความสมดุลแห่งธรรมและตั้งตนไว้ในธรรมนี่คือสิบสองขั้นตอนของการที่คนคนหนึ่งจะรู้ตามซึ่งสัจธรรมได้ ดังนั้นคำพระผู้มีพระภาคเจ้าจะเรียงร้อยเชื่อมโยงกันหมด นะ ทีนี้กลับไปดูประวัติศาสตร์ต่อ เมื่อกี้เราไล่เรียงจากฉบับมหามงกุฎมหาจุฬาถอยไปถึงสมัยรัชกาลที่ห้าคือพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐ ถอยไปถึง ใบลานอักษรขอมในปีสองสามสามหนึ่งที่รัชกาลที่หนึ่งทำเอาไว้ และประเทศในแถบสุวรรณภูมิเอามาจากไหนถอยไปถึงพระเจ้าอโศกมหาราชเสาหินอโศก ถ้าใครเคยไปอินเดีย ต้องได้ไปเจอเสาหินอโศก ซึ่งในเสาหินอโศกนี้แกะสลักด้วยอักษรพราหมีภาษาปรกิต ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของอักขระอินเดียในปัจจุบันพระเจ้าอโศกอยู่ประมาณสองร้อยปีหลังพระเจ้าปรินิพพาน นะ สองชั่วคนเท่านั้นเองประมาณรุ่นปู่ นะ ดังนั้นพระเจ้าอโศกเนี่ยมีความเชื่อมั่นว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยมีจริงแน่นอน มีศรัทธาในพระผู้มีพระภาคเจ้า กระจายคำสอนของพระเจ้าไปประมาณเก้าตำแหน่งทั่วโลกจากปตาลิบุตรนะเข้าสู่ดินแดนสุวรรณภูมิ ดังนั้นศาสนาพุทธเนี่ยไม่ได้ก่อกำเนิดที่ประเทศไทยเราก่อกำเนิดจากประเทศอินเดียหลักฐานทางประวัติศาสตร์มีครบถ้วน นะ เราไปเปลี่ยนแปลงดัดแปลงอะไรไม่ได้เพราะพระผู้มีพระภาคเจ้าก่อนปรินิพพานเนี่ยพระองค์บอกเลยนะถ้าคำสอนพระองค์ไม่สมบูรณ์พระองค์จะไม่ปรินิพพาน คำสอนพระองค์สมบูรณ์บริบูรณ์แล้วนะ และพระองค์ก็กำชับภิกษุทั้งหลายว่าภิกษุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายจักไม่บัญญัติสิ่งที่ไม่เคยบัญญัติ ภิกษุทั้งหลายจักไม่เพิกถอนสิ่งที่บัญญัติไว้แล้ว จักสมาทานศึกษาในสิกขาบทที่บัญญัติไว้แล้วอย่างเคร่งครัดอยู่เพียงใดความเจริญก็เป็นสิ่งที่ภิกษุทั้งหลายหวังได้ไม่มีความเสื่อมเลยอยู่เพียงนั้นดังนั้นเรากลับไปหาพุทธวจนะคำที่ออกจากปากพระผู้มีพระภาคเจ้าโดยตรงภายใต้หลักฐานที่เก่าที่สุดในโลกที่เกิดมาก่อนเราทุกคนนะครูบาอาจารย์ทุกยุค ที่มีอยู่ในวันนี้นะ หลักฐานที่เก่าที่สุดตรงนี้ ไม่ว่าจะไปเจอในประเทศใดก็ตามจะตรงกันหมดล่าสุดเราไปเจอในถ้ำในอัฟกานิสถาน เป็นเศษซากใบลานถ้าใครจำได้เมื่อ สองสาม ปีที่ผ่านมาเราไปยืมจากประเทศนอร์เวย์มาเป็นเศษซากใบลานชิ้นเล็กๆให้ประชาชนชาวไทยได้เคารพสักการะ นี่คือเศษซากใบลานนะที่นักโบราณคดีไปเจอในถ้ำในอัฟกานิสถานนะ แล้วก็เก็บเอามา เพราะเห็นว่ามีรอยเขียนนะพยายามเอามาเรียงต่อกัน จนได้เป็นแผ่นใบลานนะออกมาอย่างนี้ ทำกันอยู่หลายปีและไม่ใช่คนศาสนาพุทธเลย นะเป็นนักโบราณคดีของต่างประเทศทำกันที่ประเทศนอร์เวย์ พอเป็นแผ่นใบลานก็ระดมนักภาษาศาสตร์ทั่วโลกเข้าไป ดูซิว่าแปลออกมาเป็นภาษาต่างๆแล้วมันมีความหมายอย่างไร ปรากฏว่าเมื่อเป็นภาษาไทย ข้อมูลนั้นตรงกันกับพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐของเราคือการสอนเรื่องอบายมุขหกนะบอกข้าบดีบุตรการตามประกอบในธรรมเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทเนื่องด้วยของเมาคือสุราและเมลัยเป็นทางเสื่อมแห่งโภคะ การเที่ยวตามตอกซอกซอนในเวลาเวลาวิกาลเที่ยวไปในที่ชุมนุมแห่งความเมาการคบมิตรชั่วการพนันความเกียจค้านเนี่ยนะอยู่ในนี้หมด มีเรื่องปฏิจจสมุปบาทเรื่องอริยสัจสี่ นะครบถ้วนเลยนะ ดังนั้น หลักฐานใดก็ตามในโลกขอให้เป็นพุทธวจนะมันจะตรงกันหมด และเราจะเห็นว่า สมดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าบอกเลยว่าศาสนาพุทธคำสอนนั้นกระจายไปทั่วโลกแล้วรอบหนึ่งนะในสมัยพระผู้มีพระภาคเจ้าศาสนาพุทธนั้นแผ่ไพศาลไปทั่วโลก ดังนั้นเราจะไปเจอเรื่อยๆในดินบ้างในถ้ำบ้างในอะไรบ้างประเทศไทย เจอในก้อนศิลา อายุเก่าประมาณพันกว่าปี ใบลานเมื่อกี้เก่าประมาณปีคศหกคริสตศักราชที่หก นะ เก่าน้อยกว่าเสาหินโศกนิดหนึ่ง นะ ส่วนหลักศิลาก้อนศิลานี้เก่าประมาณพันกว่าปีเจอในประเทศไทยที่ลพบุรี แกะสลักด้วยอักษรปัลลวะภาษาบาลี นะเจอที่ลพบุรีสลักว่ายังไงสลายตนะปัจจยาผัสโส เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ ปฏิจจสมุปบาทอีกแล้วเห็นนะ วิธีเข้าถึงความไม่ตายเหตุเกิดความตายเหตุดับความตายสมุทัยนิโรธอริยสัจสี่ อีกชิ้นหนึ่งเจอที่เพชรบูรณ์อักษรปัลลวะภาษาบาลีเหมือนกันคนละจังหวัดเลยนะคนละที่กัน เจอที่เพชรบูรณ์ก้อนศิลาเหมือนกันเห็นนะ ประเทศไทยก็มีหลักฐานระดับพันกว่าปี ของอินเดีย สองพัน กว่าปี ดังนั้น ก็เลยนำหลักฐานตัวนี้ในส่วนพุทธวจนะเท่านั้น นำมา เปิดเผยจำแนกแจกแจงให้กับพวกเราได้ทราบ เพื่อเราจะได้ทราบว่าเนื้อแท้จริงๆแล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าสอนอย่างไร สั่งอย่างไรปฏิบัติอย่างไร อะไรเป็นวัดของเดรัจฉีอะไรเป็นวัตระของปริพาชกเหล่าอื่นอะไรเป็นวัตระของพระผู้มีพระภาคเจ้าที่พระองค์ตรัสกับพระอานนท์นะบอกอานนท์ ในการบัดนี้ก็ดีใช่ไหมในการล่วงไปแห่งเราก็ดีใครก็ตามจะต้องมีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะแล้วก็บอกว่าอานนท์ความขาดสูญแห่งกัลยาณวัตรนี้มีในยุคแห่งบุรุษใดบุรุษนั้นชื่อว่าบุรุษคนสุดท้ายแห่งบุรุษทั้งหลาย บอกอานนท์เกี่ยวกับกัลยาณวัตรนั้นเราขอกล่าวย้ำกับเธอโดยประการที่เธอทั้งหลายจะพากันประพฤติตามกัลยาณวัตรที่เราตั้งไว้แล้วนี้ตถาคตตั้งนะไม่ใช่สมณพราหมณ์เราอื่นตั้ง เธอทั้งหลายอย่าเป็นบุรุษพวกสุดท้ายของเราเลย เราอย่าได้เป็นคนสุดท้ายในวัดอันงดงามที่พระผู้มีพระภาคเจ้าบัญญัติ มันจะหายไปเรื่อยๆ ดังนั้นมันไม่ใช่เรื่องประเพณีอะไรนะที่ทางโลกเขาทำกัน แต่มันเป็นเรื่องการรักษาอริยประเพณีกัลยาณวัตรอันงดงามที่ศาสดาของเราตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะได้บัญญัติขึ้นเอาไว้ นะ ดังนั้นอย่าให้วัตระของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นมันมาเฟื่องฟูมันมาบดบังคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าของเรา นั้น อาตมามาวันนี้มาแยกแยะให้พวกเราว่าข้อมูลที่ถูกต้องคืออะไรคำสอนที่ถูกต้องคืออะไรของพระพุทธเจ้าคืออะไรของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นคืออะไรแล้วทีนี้แล้วแต่ศรัทธาของพวกเรา เรามี ตถาคเตเอกันตคโตอภิปสันโนไหมเลื่อมใสอย่างยิ่งในตถาคตถึงที่สุดโดยส่วนเดียว เราก็จะวางความเห็นของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเราจะวางวัตระวัดปฏิบัติของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นลง และเราจะชื่นชมชื่นชูเชิดชูรักษาข้อวัดของสมณโคดมพระผู้มีพระภาคเจ้าของเรานั่นเองนะ